กลับมาอีกช่วงหนึ่งกับ ห้า เช้าข่าวใหญ่และยังอยู่กับเจ๊แหม่มและน้องลูกน้ำนะฮะพร้อมกับแขกรับเชิญของเราเรียกว่าเป็นตัวแม่ของคนที่เรียกว่าสวยย้อนวัยเพราะดิฉันกล้าเปิดเผยเลยนะฮะว่าอายุของเธอตอนนี้เนี่ยสี่สิบกะรัตแล้วนะฮะหรือว่าไปหลักสี่แล้วได้ข่าวว่าเธอจะไม่ยอมไปถึงห้าแยกปากเกร็ดค่ะนะ
อืม
<laughs> เพราะเธอฟรีซความสวยเอาไว้ได้ยังไงวันนี้เลยต้องจับมาคุยหน่อยฮะน้องต้อมรัชนีกรพันมณีสวัสดีคร
สวัสดี
ส
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อวยอันนี้พูดเลยนะ
จริง
ไม่ได้อวย
โอ้ที่เจพูดมาเป็นความจริงทุกประการ
เออ
พี่เขาเด็กมากคือเราดูตั้งแต่เราเด็กอะจนเราแก่แต่พี่เขายังเด็กอยู่ยังไงเออ
เอาเหรอ
ยอมแก่เห็นปะ
ยอมยอม
ก็ลองพูดว่าพี่เขาแก่เสียฉันเคืองด้วยนะ
ค่ะ ใกล้ใกล้กันเออ
เพราะเราก็ไล่ๆกันอยู่นะอายุไม่ต่างกันนะ
ค่ะ
ทำไมถามนิดนึงว่าหายไปนานมากเลย ไปทำอะไรอยู่เอาช่วงที่ผ่านไปเนี่ย
ก็ ก่อนหน้านี้ก็ที่หายไปก็หยุดเลี้ยงลูกค่ะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
ตอนนี้มีเบบีกี่คนละ
ตอนนี้มีสองคนค่ะ
มีสองคนมี
ค่ะ
สองคน
ลูกด้วย
โอ้โอ้แต่โทก็ยังสาวโอ้โอ้
จริงๆนะ ส่วนใหญ่คนมีลูกอันนี้ถ้าไม่ดูแลตัวเองนะหุ่นพังหน้าพังนะไป
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมอืมจริง
อืม
หมดเพราะว่าลูกดึงเอาพลังงาน
จริง
<laughs> ร่างกายของเราไป่ใช้เยอะไง
ใช
อืม
ใช่ค่ะกระดูกชำรุดหน้า
เออ เนาะ
ค่ะ
โทรมฝ้าเฟอตามมา อืม
อืมแล้วทำไมถึงดูแลตัวเองอันนี้ถามเป็นเคล็ดลับจริงๆนะฝากคุณผู้ชมด้วย
อืม ก็เออเราดูตัวเองแล้วว่ามันมันมันทนสภาพตัวเองไม่ได้ยังไงก็คือแบบว่าต้อง ต้องสวยอ่ะต้องกลับมาให้เป็นปกติให้ได้เพราะ
อืม
ค่ะ
เรื่องงานเราด้วยแล้วก็เรื่องบุคลิกนู่นนี่นั่นของเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม ค่ะ
อืม
ไม่เอายังไงก็ต้องขอนิดนึง
ตอน
ต้องโมหน่อย
ตอนตอนตอนที่คลอด
อืม
อืม
ลูกตอนนั้นก็หายหน้าไปจากวงการอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ดูแลตัวเองในช่วงนั้น
ค่ะ
มีใครทักไหมหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วดูกระจกส่องกระจกแล้วแบบว่าเฮ้ย
แต่ตอนที่อยู่ตอนที่อยู่เมืองนอกอะกับลูกคนโตเนี่ยแบบ
อืม
อืม
ว่าอืมไม่ได้เลยกลับมาเป็นอีเพิงมากอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ด้วยหุ่นด้วยผิวพรรณด้วยหน้าตา
อืม
มันอ่ะรับไม่ได้ก็เลยแบบ
ค่ะ
อืม
เออพอได้กลับมาเมืองไทยก็นิดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นิดหนึ่งที่ว่าคือตัดสินใจยังไงบ้างคะที่แบบจะโมใหม่เลยหยุด
นิดหนึ่ง
ดูดิ
การเวลาอย่างนี้ปิ๊งมากคุณ
สวยเป็นบ้าเลยอ่ะ
เป๊ะมาก
สวยเป็นบ้าเลยอะ
ค่ะ
โอ้
<laughs> เนี่ยนะคะ
ดู
ผู้หญิงอะนะพอมีลูกแล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดไม่ว่าจะเป็นหุ่นไม่ว่าจะเป็นหน้าอกไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อืมก็เลย
แล้วทำยังไงให้เป๊ะได้ขนาดนี้คะพี่ต้อม
ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอเลยค่ะแต่
อันนี้อันนี้เปิด
ค่ะ
ว่าก่อน
เผยได้ไหมเปิดเผยนะ
เปิดเปิดเผยได้ค่ะเปิดเผย
แต่เพราะ
อืม
ได้ไม่มี
ว่าต้อมเขาเป็น
อืม
ปัญหา
คนน่ารักมากเขาเป็นคนพูดพูดตรง
ค่ะค่ะ เออ
เออทำอะไรบ้างทำจริง
เพราะหน้าอกค่ะ
ค่ะ
หน้าอกค่ะแล้วก็สุดท้ายนี่ก็ไปจมูกมาค่ะ
อืม
อ๋ออย่าได้แคร์
ค่ะโอ้ยแต่ดูธรรมชาติมากธรรมชาติ
<laughs> อย่าได้แคร์
อย่าได้แคร์
มาก
ค่ะไม่แคร์
ค่ะ
ไม่
สื่อค่ะอืมอืม
โอ้ อ๋อเมื่อก่อนเป็นคนที่เป็นคนอกเล็ก
โอ้พอมีน้องค่ะก็มันก็เปลี่ยนไปหนึ่ง
อืม
ค่ะ
คือเปลี่ยนไปด้วยที่ว่ามันเล็กแล้วก็มันไม่เท่ากัน
อื
ก็รับสภาพตัว
ม
อ๋อ
เองไม่ได้อย่างแรง
ค่ะ
อุ้ยนี่แสดงว่าคนอื่นไม่ไม่รู้เลยเนาะ
ก็เลย
อืมอืม
เพราะเวลาทำงานปุ๊บเราก็ดูไม่ออกนะว่า
ใช
เออ่
แต่ว่านี่เป็นปัญหาของเราส่วนตัวอยู่ใช่ไหม
ค่ะ เอ่อต้องคิดว่ามันเป็นปัญหาของผู้หญิงทุกคน
อืมอืมอืม
ค่ะ
มันไม่มีใครที่เท่ากันค่ะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
อืมแล้วพอพอพอเรามีลูกเนี่ยสภาพร่างกายมันก็เปลี่ยนไปค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
อืมอันนั้นก็
มันก็ยิ่งไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
มันก็ยิ่งไม่เท่ากันเลยแล้วมันก็จะแบบว่านะ
เจไม่เข้าใจจุดนี้ไง
แต่งตัวอืม
เข้าใจ <laughs> พร้อมจะเข้าใจในทุกเรื่องเพราะอีกไม่นานนี้เราเจอกัน
สักวันหนึ่งน้องจะเข้าใจ
เจก็จะมีเหมือนกัน
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเราไม่มีปัญหาแต่ว่าคนที่มีปัญหามันต้องเลือกจริงๆนะ
ค่ะ
ใช่บางทีเราใส่เสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยมันไม่มั่นใจเลยคือโอเคใส่เราต้องใส่ปิดมาถึงคอตลอดเวลาอย่างเงี้ยมัน
อืมอืม
เออเออ
ก็เอ้ยไม่ได้มั้งด้วยบุคลิกบางทีเห็นเด็กเขาใส่แบบเอ้ยใส่เดี่ยวแขนกุดเรา
อืมอืม
อืม
ก็อยากใส่อย่างงี้เนาะ
อืมอืม
ค่ะ
แต่แบบโอ้ถ้าเราใส่ไปเนี่ยมันจะต้องเห็นชัดมากเราก็อืมอย่าดีกว่า
อืม ค่ะ
อืมอืม
เลยการแต่งตัวมันก็เลยเป็นอะไรที่ลำบากมากสำหรับเราก็เลยตัดสินใจว่าปรึกษาคุณหมอดีกว่า
อืมอืม
ค่ะ
อืมก็ก็ลองเช็ครายละเอียดดูเพราะว่ามันก็เคยพลาดกับชีวิตมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมที่แบบว่า ใจร้อน
อืม
รีบร้อนโอ้ไปเถอะใครแนะนำมาไปเลยแต่ว่าไม่
อืมอืม
ค่ะ
ได้เช็คว่าเออ
ผลเสีย
เก่งไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้
อื ม
อืมอืม
ยบางทีเออเขาถูกเออถูกก็ไปอะไรอย่างงี้
ค่ะอืม
เออ
อืมแต่พอทำมาก็ต้องมานั่งแก้หรืออะไรเงี้ย
เออ
อืม
ปัญหามันเกิดก็เลยแบบโอเคกลับมารอบนี้ก็เลยศึกษา ก็เลยไปศึกษาก็ไปหาคุณหมอที่บางมดเลย
อืมอืมอืม
ค่ะ
เพราะว่า เท่าที่ทราบมาก็คือเขาทำโอเคสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
อืม
ก็เลยไปปรึกษาเลยค่ะก็
ฮะ
ค่ะ
ตัดสินใจอยู่พักใหญ่พักใหญ่บอกตรงว่า
ค่ะ
คือไปปุ๊บเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่แบบเหมือนเด็กสมัยนี้นะ
ไม่เลยค่ะ
อืม
ไปปุ๊บแบบเฮ้ยคือคือฟังเพื่อนหรืออะไรหลายๆอย่างโดยที่หนึ่งคือไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลแต่ต้อมนี่เป็น
ค่ะ
อืม
ตัวอย่างที่ดีไปคุยกับคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
ไปแบบเหมือนคุณหมอก็ตามเคสให้ตลอดตลอดเวลาเหมือนกัน
ไปแอบดูของคนอื่นด้วยนะคะว่าโอเคไม่โอเค
โอ้ ค่ะค่ะ
เออเออ
<laughs>
เอา
เออ
ไปแอบดูแผลไปแอบดูว่าโอเคทำออกมาแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีกรณีศึกษาค่ะ อืม
ตอนเปิดคุณหมอคุณหมอว่าไงบ้าง
จริงๆมันเป็นเคสที่แบบง่ายมากค่ะสำหรับคุณหมอแต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็อย่างว่าเราเจอประสบการณ์ที่มันมันผิดพลาดมาแล้วเงี้ยเราก็เลย
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
เอาเอาที่ชัวร์ๆคือไหนๆจะเจ็บตัวแล้วจะเสียตังค์แล้วแต่ขอให้แบบทีเดียวแล้วสวยเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมอืมอืม
ให้ดีที่สุดไปเลย
อืมให้ดีที่สุดไปเลย
คิดเหมือน <laughs> คิดเหมือนดิฉันเลย
ค่ะยังไงยังไงคะยังไงคะเชฟ
คือไม่ได้นะคือตัวเราเราเราต้องเป็นคนเลือก
อืมอืม
อืม
เราก็ต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดเข้าตัวเราถูก
ค่ะ
ถูก
ป่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ภาพนี่คือเป็นภาพจากในห้องผ่าตัดนะฮะ
อืม
ว้ายเหรอ
ไม่รู้มาก่อน
มัวแต่นั่งเมาส์เนี่ยมัวแต่นั่งเมาส์เนี่ยไม่ดูเลยฉันไปจุ๊บเอาภาพมา อันนี้คือผ่าตัดอันนี้คืออะไรฮะทำอะไรฮะเนี่ย
จมูกค่ะ
อ๋
อ๋ออันนี้ทำจมูกใช่
ค่ะ
อ
ไหมอ๋อจมูกนี่
คือโง่เฮงมันจะค่อนข้างจะบวมตวมพอเวลาออกออกทีวีไปอย่างเงี้ยมันจะตุ๋ยมากแล้วมันก็
ค่ะ
เออเออ
อืม
จะดูแบบว่าหน้าไม่เรียวอย่างเงี้ยไม่มี
เออ
ไม่มีมิติ
มิติ
ค่ะอ๋อ
จ้ะ
อืม
คือจมูกนี่มันก็มีส่วนทำให้หน้าเราดูเรียวได้ด้วยอืม
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เป็นดารานะบางทีกล้องไม่ได้ซูมมาใกล้ๆเรายังยังรู้เลย
อืมอืม ค่ะค่ะ โอ้โอ้ ใช่ไหม
นี่เขาเป็นดาราก็ต้องแสดงอารมณ์เพราะฉะนั้นเวลากล้องซูมเข้ามาปุ๊บแบนอย่างนี้
โอ้โอ้ ค่ะ โอ้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่
อืมอืม
เออเอออันนี้จบจบที่คุณหมอนี่ละ
ได้ จบแล้วค่ะ
แต่สวยแต่แต่จมูกดูธรรมชาติ
โอ้เนียน
ธรรมชาติไหมคะ
นี่ถ้าไม่บอกว่าทำ
มากเนียนมาก
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า
ใช่ใช่
แล้วก็นิ่มมากค่ะสนได้ทุกสิ่งอัน
ขอจับได้ไหมขออนุญาต
โอ้แบบขยับได้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ไหม
ค่ะ
ได้
ผู้จับของ
เออเออ
<laughs> ฉันก็กล้าเนอะแทนที่จะจับของตัวเองฉันอยากรู้ว่าของเขากับของฉัน
เออเออ อืม
เออว่ะ
เป็นไงคะ
นี่ไง
โอ้มันมันจับได้อ่ะ
ไม่ไม่คืออันนี้มันเป็นมันเป็นเทรนด์จริงๆ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ที่มันต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้คือ
โอ้โอ้เพราะเมื่อก่อนมันจะแบบเคลื่อนไหวไม่ได้เนอะ
มันจะมันจะไปทั้งยวง
ค่ะ
หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มันจะแบบเมียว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 
โอ้เนียนมากเลยขยี้จมูกได้
ต้อง
ได้
อะไรอย่างงี้
ปฏิบัติตัว
ค่ะได้ค่ะ
อืม
ต้องดูแลยังไงบ้างเอาเอาจากจากจากหน้าอกก่อนอ่ะ
ก็ไม่เห็นทำอะไรมากเลยค่ะ <laughs> ก็ช่วงแรกก็จะมีที่จะต้องแบบนวดผังผืดหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อืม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 
ค่ะ
อืม
ทำจริงๆน่ากลัวไหมคะพี่ต้อมทั้งในส่วนของจมูกแล้วก็หน้าอกตอนที่ทำมาเสร็จใหม่ๆเจ็บไหมช่วงที่ทำทำเสร็จอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื ม คุณหมอเออเมื่อก่อนคนจะบอกว่าเจ็บเหมือนรถสิบล้อทับ
ค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าอุ้ยยุคสมัยนี้มันไม่ใช่ละเขาจะมียาอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ
ทำให้เราแบบว่าเออไม่ปวดค่ะไม่
อืม
อืม
เจ็บแล้วก็จริงๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นไปทำจำได้ว่าซน ซนเอ่อทำแล้วก็สี่วันก็ถ่ายละครแล้วอะค่ะก็ก็ซนแล้วอะค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ขับรถเอง
โอ้โห ค่ะ อืม
อืม
อุ้ยตายแล้ว พักฟื้นสี่วันเองเหรอ
เนาะ
สี่วันค่ะ
น้อยมากเลย
นี่แปลว่าเบามากนะ
ค่ะ โอ้โอ้โอ้
เชื่อไหมว่าสมัยก่อนที่ฉันบินขนาดที่ฉันบินไปทำนะฮะ
<laughs>
ตอนนู้นนะ
ค่ะ
ฉันพักฟื้นเป็นแบบสองสามอาทิตย์เลยนะอันนี้แสดงหมอ้เก่งนี่
โอ น้องยังไม่ถึงอาทิตย์เองสี่วัน
ไม่รู้สึก
เออ
อืม
อะไรเลย คือทุกคนบอกว่าโอ้ยมันจะเหมือนแบบรถทับนู่นนี่นั่นโอ้
ค่ะ สิบล้อทับอืมคนชอบบอกกัน
ก็ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ฟื้นมาก็ไปเดินตามวอร์ด
ค่ะ
<laughs> ไปเดินชิว
สี่วันถ่ายละครได้แล้วค่ะ
ด้วยความนาง hyper ไง <laughs> นางอยู่เฉยไม่ได้ไง
เออเออ
นางก็เลยต้องแบบว่ามีแอบซน
เดินไปคุยกับพยาบาล
ไปเช็คเรตติ้ง
บ้าง
คนนั้นคนนี้อะไรอย่าง
นิดนึงเออ
เออเออแต่ทุกวันนี้เราก็ใช้ใช้ใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ
เงี้ยค่ะอืมอืม ไม่เลยค่ะไม่
มั่นใจขึ้น
มั่นใจมากค่ะ
อืมเออใช่ไหมใช่ไหมมั่นใจพี่เขาสวยสวยจริงๆเออ
ฉันชอบตรงนี้มั่นใจมากแล้วเธอสวยจริงๆจริงแล้วเราแล้วเราจะรู้สึกว่าเวลาเราแต่งหน้าเราก็นึกออกมาไม่ต้องเอาเครื่องสำอางอะไรมาโบกมาโบ๊ะให้มันดูแบบ
อืมอืม
หนาอะไรอย่างเงี้ยฮะอืมอืมนะ
ค่ะ เออ
มีภาพถ่ายจากจากผลงานด้วยใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึง
ดูซิเป็นยังไงบ้าง
พี่พี่สองคนพูดจนน้องเริ่มลังลังเลนะ <laughs> ยังไงดียังไงดีเออ
ไม่น้องทำได้อันนี้อันนี้จากประสบการณ์คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
อืม
ค่ะ
ศัลยกรรมเนี่ยมันคือการแก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง
อืม ค่ะ
ของคนที่ที่มีปัญหาในเรื่องนั้นจริงๆอย่างต้อมเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่หน้าอกไม่เท่ากันเห็นไหม
อืมอืม อืมอืม ค่ะค่ะค่ะ
มันตอบโจทย์คือไม่ได้อยู่ดีๆว่างอะแล้วไปทำ
อืม ค่ะ
แปลว่าเขามีปัญหาจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ไม่มีใครเข้าใจหรอกว่า
เออโอ้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลึกๆเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้น
คะ โอ้
หรือแม้แต่จมูกเองอย่างเจ๊เองก็เคยเป็นเหมือนกัน
นี่ ค่ะค่ะ ใช่ไหมคะนี่แล้วก็ออกมาเป๊ะอย่างนี้นะคะคือศีรษะจะหลดปลายเท้าจริงๆ
อืม
ตั้งแต่หน้าพี่เขา
ถามนิดนึงสิ
เรา
จนหุ่นโอ้
จะ
เราเป็นเราเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานยังสวยเป๊ะขนาดนี้แล้วทำศัลยกรรมเนี่ยวุฒิภาวะเราเป็นผู้ใหญ่เรารู้จักเลือก
ครับ
เรามองทุกอย่างให้มันเป็นแบบความเป็นจริงแต่เด็กวัยรุ่นสิเดี๋ยว
อืม
อืม
นี้เวลาไปทำศัลยกรรมเนี่ย เห็นไหมเราจะอ่านข่าวเจอนู่นเจอนี่เจอเนี่ยมองปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืม
จริงๆก็อย่างที่บอกค่ะน่าจะต้องศึกษาให้ดีอ่ะเออเออไม่ใช่ว่ารับอะไรมาใหม่ๆก็
อืมอืม
ก็ตรงไปทางนั้นเลยอะไรอย่าง
ค่ะ
อืมอืม
เงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราจะต้องบินไปทำถึงเมืองนอกไปรับ train ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณหมอเมืองไทยเนี่ยก็เก่งนะคะเก่งเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นร้อยหมงร้อยไหมไม่ต้องบินตรงไป
อืม
ต่างประเทศเกาหลง
อืม
ค่ะ
เกาหลีไม่จำเป็น
อืม
อืม
อืมอืม
แค่เพียงแต่ว่าศึกษาคุณหมอ
อืม
เออว่าคุณหมอคนนั้นเชี่ยวชาญด้านไหน เพราะว่าจริงๆแล้วก็เราก็จะบอกเลยว่าคุณหมอก็ไม่ใช่ว่าจะทำเก่งทุกคนไป
อืม เออเอางี้แล้วถามนิดนึงแล้วทำไมถึงมาหยุดตัวเองที่โรงพยาบาลบางมด
<laughs> ถูกไหม เออเออเออ
อืม
อันนี้ถามเลย
ก็อย่างที่ว่าหนูศึกษาจริงๆแล้วศึกษากับเรื่องคุณหมอแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยมา
อืม
เป็นปีนะคะ
เออเออ
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบปุ๊บแล้วเข้าไปเลยไม่ใช่ตัดสินใจเร่งด่วนอ๋อตรงนี้มีร้อยไหมตรงนี้มีทำจมูกตรงนี้มีทำนมบินตรงไปเลย
เออ
ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
ศึกษาอยู่ร่วมปีค่ะถึงตัดสินใจว่า
ค่ะ
ตรงเนี้ยน่าจะโอเคที่สุดแล้ว
โอเคที่สุด
อืม
คือ
คือนอกจากผลงานที่ทำออกมาแล้วประทับใจเราเห็นว่าพี่ต้อมก็ยังประทับใจในส่วนของตัวโรงพยาบาลเองในด้านอื่นๆด้วยอืม
ถูกค่ะ
อืม
ที่สำคัญเลยคุณหมอเก่งแล้วโรงพยาบาลเนี่ยยังไงก็ไม่หนีไปไหนแต่
ค่ะ อืม
บางบางที่เราก็ไม่รู้ว่าเปิดถูกกฎหมายไหม
อืม
คุณหมอคุณหมอเอ่อเชี่ยวชาญตรงนั้นมากแค่ไหนอะไรเงี้ยทำมานานขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่สำคัญคือของที่มันเอาเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยเราหลับแล้วเราไม่รู้นะว่าเขาเอาอะไรใส่เข้าไป
ค่ะ
เออจริง
ข้างในอ่ะ
อันนี้คือจรรยาบรรณนะ
อืม ค่ะค่ะ
เออเออ
ซึ่งหลายคนเนี่ยมักจะไปเลือกเอาสิ่งที่มันไม่ดีมาเข้าตัว
จริงค่ะ อืม
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นต้อมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะ
ค่ะ
ในการที่หนึ่งคือต้องดูแม้กระทั่งสถานที่อย่างโรงพยาบาลที่ไปกับบางมดหรือ่
ใช
ค่ะ
แม้แต่หมอเองก็คงไม่ได้วันเดียวที่ไปศึกษามั้งก็คงไปนั่งดูเคสต่างๆแล้วการทำศัลยกรรมที่ดีเนี่ยชอบต้อมที่เมื่อกี้นั่งเมาส์กัน
ค่ะ ไม่ <laughs> ค่ะ
อืมอืม
อยู่ข้างนอกต้อมบอกว่าต้องทำศัลยกรรมแล้วออกมาดูไม่เป็นทำศัลยกรรม
เออจริงจริงจริง
เนี่ยคือหมอเก่ง ใช่ไหมอืมมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆหน่อยไหมครับ
ใช่ใช่ ก็นั่นแหละอย่าตัดสินใจอะไรเร็วศึกษาให้ถี่ถ้วนไหนๆเราจะเจ็บตัวไหนๆจะเสียเงินแล้วก็น่าจะแบบว่าเอาให้ได้ดีที่สุด
อืม
อืมเราจะได้แบบว่าไม่ผิดหวัง
อืม
ถูก
เพราะว่า ทำแล้วมานั่งแก้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะเกิด
อืม
อืมไหนจะผังผืดที่จะเกิดขึ้นไหนจะนะเสียเงินเสียทองไหนจะเจ็บตัวแล้วก็ที่สำคัญคือแก้มาก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า
อืมค่ะ
อืม
อืม
นะฮะอ่ะอย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
ในการลุกขึ้นมาแก้ปัญหาของตัวเองด้วยการทำศัลยกรรมแบบถูกต้องทั้งเรื่องของสถานพยาบาลแล้วก็เรื่องของคุณภาพหรือหมอที่มีจรรยาบรรณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมสำคัญมาก
ค่ะใช่อันนี้สำคัญมาก
นะฮะ
อืม
อืมมีผลงานอะไรอ่ะสั้นๆนิดนึงฝากผลงานหน่อย
นะคะ
<laughs> เร็วๆนี้ก็จะมีสุสานคนเป็นค่ะ
ค่ะโอ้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 แล้ว
ว้ายละครเด็ก
สุสานคนเป็น
แล้วรับรับบทเป็นอะไรคะพี่ต้อม
ละครผีแต่ดูตั้งแต่เด็กอ่ะ
โอ้โอ้ตั้งแต่เด็กใช่ไหมตอนนั้น
<gasps>
นี่เขา
เด็กใช่ไหม
ค่ะ
ตัวแม่มากเลยนะนี่ถ้าไม่มีลำยองนี่ยุคนี้เขาไม่ได้เลย่นะเออนะ
เออเออ อีสาลำยองนี ค่ะ
แต่แต่แต่ตอนนี้เบาๆแล้วค่ะตอนนี้ไม่ได้เล่นรุนแรงละอืมแต่ก็จะเป็นแบบคนสนิทของผี
ค่ะค่ะ โอ้ ก็น่ากลัวอยู่นะ
นะเอาไว้รอดูกันละกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอกลับมาทีไรเนี่ยก็มักจะมีเรื่องฮือฮาแล้วก็เป็นนักแสดงคุณภาพจริงๆแล้วขอให้สวยใสแบบนี้ตลอดไปนะ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณ
อีกห้าปีนะกลับมาก็ฟิสอายุเท่าเดิมนะจ๊ะ
ว้ายหนูกะว่าอีกสักยี่สิบปีนะ
นี่ เออเดี๋ยวมาเจอกับเจ๊กันถึงยี่สิบปีนะคะ
ได้เลยวันนี้ขอบคุณน้องต้อมรัชนีกรมากๆเลยคร
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่ต้อม ตอนนี้นะคะได้เวลาไปเช็คอินถิ่นสยามกับคุณรีมมติชนทีวีค่ะ